สวัสดีนะครับ มา แบ่งปันเคล็ดลับการเลือกรองเท้าครับ7ข้อนะฮะเคล็ดลับการเลือกรองเท้า7ข้อมีอะไรบ้างนะครับ เป็นความรู้แค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแค่1ชั่วโมงเท่านั้น มารับความรู้ดีๆนะฮะในการเลือกรองเท้านะครับแล้วก็ รองเท้าดีๆสักคู่หนึ่งนะฮะ เป็นรองเท้าตระกูลกีโต้นะฮะ วันนี้ก็จะมีกีโต้ B7 หรือ B7 แล้วก็กีโต้อื่นๆอีกที่ อยู่ในตะกร้านะครับ แต่ว่าเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันนั้นเป็นประโยชน์มากกว่าก็คือเคล็ดลับการเลือกรองเท้า7ประการ เคล็ดลับการเลือกรองเท้า7ข้อมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้ที่เราต้องนำไปใช้ไปประยุกต์ใช้นะครับมันจะมีประโยชน์มากที่สุดเลย ขอเปิดแอร์ก่อนนะครับร้อน เคล็ดลับการเลือกรองเท้าทั้งหมด7ประการนี้นะฮะเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ การเลือกรองเท้าของเราได้ทุกประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากีฬารองเท้าใส่เล่นรองเท้าแตะ นะครับรองเท้าวิ่งหรือรองเท้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ7ประเภทนี้สามารถเลือกใช้ได้เลยนะเลือกได้เลยนะฮะ อันข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือจะต้องไม่ลื่น พี่น้องครับ การลื่น นำมาซึ่งปัญหามากมายนำมาซึ่งอุบัติเหตุนำมาซึ่งการเจ็บนำมาซึ่งการ กระดูกกล้ามเนื้อ ขาไหล่ต่างๆนะครับ มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ รองเท้าลื่นเนี่ย คู่ละกี่บาทก็ไม่คุ้มนะฮะจะถูกจะแพงก็ไม่คุ้มครับถ้ามันลื่น เพราะฉะนั้นรองเท้าสิ่งแรกที่เป็น จุดประสงค์หลักที่เราจะต้องเลือกข้อแรกใน1ใน7ก็คือต้องไม่ลื่น แล้วรองเท้าจะไม่ลื่นได้ยังไงรองเท้าจะไม่ลื่น พื้นมันก็ต้องเป็นแบบนี้ พื้นมันก็ต้องเป็นไง พื้นมันต้อง เอาพื้นสะอาดนะนี่ฮะพื้นมันต้อง มีลายเหมือนลายยางรถยนต์ ลายเหล่านี้ มันรีดน้ำลายเหล่านี้ เวลารถยนต์วิ่งไปเห็นไหมครับล้อรถยนต์มันจะมีลายถ้าไม่มีลายมันลื่นนะเพราะฉะนั้นถ้ามีลายมันก็จะรีดน้ำออกตามนี้เพราะฉะนั้น ลายเหล่านี้ไม่ได้แค่สวยงามนะครับเป็นวิศวกรรมออกแบบของ ผู้ที่ เชี่ยวชาญเรื่องรองเท้าโดยเฉพาะนะและกีโต้ก็ ถือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบนะฮะ บริษัทกีโต้นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2535 นะพี่น้องครับเป็นบริษัทสัญชาติไทยที่ เติบโตมาตลอดแล้วก็มีเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ดีนะฮะรองเท้าเนี่ยส่งออกแล้วก็ส่งขึ้นห้าง คู่ที่ พี่น้องจะได้ช้อปปิ้งอยู่เนี่ยแล้วราคาลด 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากราคาห้างนะครับจากราคาห้าง 498 บาท ตอนนี้ เหลืออยู่เมื่อวานนี้วันก่อนนี้299วันนี้293 บาทสตาร์ทที่293 บาท ลดกว่า 60% แต่ว่าเป็นคุณภาพเกรดห้างนะคุณภาพเกรดห้างนะเป็นส่งตรงจากโรงงานนะครับส่งตรงจากบริษัทเลยไม่ใช่รองเท้าแบบ ทั่วไปนะฮะเป็นรองเท้าเกรดห้างเลยแต่ราคาโอเค เพราะฉะนั้นข้อแรกต้องไม่ลื่นมันไม่ลื่นก็ต่อเมื่อพื้นมันเป็น มีลักษณะร่องแบบนี้ ร่องรีดน้ำ แล้วมันจะต้องเป็นยางเกรด ดีนะฮะยางเกรดคือเกรด A ไม่ใช่ตัว D นะฮะ A คำว่า D ภาษาไทยเนี่ยมันเท่ากับภาษาอังกฤษ A นะรองเท้าเกรด A นะพื้นเนี่ยจะต้องเป็นเกรด A เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าพื้นเป็นวัสดุไม่ดีเนี่ยต่อให้มีรอยลายอย่างนี้ก็ยังลื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นยางจะต้องเป็นยางที่ ไม่นิ่มเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะ ถ้าแข็งมากเหมือนรถยนต์นี่ก็ไม่ได้นะ แข็งมากเจ็บนะอ่อนมากก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นจะต้องประมาณนี้คือเขาวิจัยนะก่อนจะทำออกมารองเท้ามาแต่ละคู่เนี่ยต้องวิจัยทำวิจัยทำรีเสิร์ชมากมายนะครับไม่ใช่จู่ๆทำออกมาเอายังไงก็ได้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่เลยเรากำลังคิดผิดนะถ้าเราคิดว่าทำยังไงก็ได้ไม่ใช่นะฮะ ดังนั้นรองเท้าเนี่ยข้อแรกต้องไม่ลื่น หลักการนี้นำไปใช้กับ ทุกรองเท้าแต่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าวิ่งรองเท้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องไม่ลื่น ถ้าลื่นเลิกคุย คือไม่ครบคุณสมบัติ7ข้อเราไม่คุยเลิกคุยเราไม่เอาราคากี่บาทเราก็ไม่เอาเพราะไม่คุ้มนะฮะข้อ1เขาไม่ลื่นข้อที่2ก็คือไม่เจ็บ ไม่เจ็บถ้าเราใส่แล้วเจ็บเราเรียกว่ารองเท้ากัด ตอนเป็นนักเรียนเราบอกว่ารองเท้ามันกัดรองเท้ามันกัดมันเจ็บนะรองเท้ามันกัดมันเจ็บ แล้วใส่จนแบบว่าไม่รองเท้าก็ตีนเราล่ะที่มันจะต้องทนน่ะ ถ้ารองเท้ามันไม่อ่อนลงตีนเราก็ต้องบวมบวมเราต้องทนนะผมซื้อมาลองใส่แล้วก็อาจารย์ใส่สบายมากขอบคุณมากครับท่าน Broken My Heart ขอบคุณนะครับรีวิว อาจารย์จัด4คู่เลยอาจารย์จัดครั้งเดียว4คู่เลยคิดดูกันแล้วกันนะ4คู่เลยเพราะอะไรครับ ใส่แล้ว feel มันแบบ feel มันได้คือ feel มันไม่ใช่แค่รองเท้าผ้าใบที่เหมือนเราเคยใส่ตอนเป็นนักเรียนนะแต่ว่า feel มันเหมือนรองเท้าแบบยุทธวิธีของทหารเลยใส่ฟึบเข้าไปแล้วโอ้โหกระชับเท้าแล้วนุ่มนะฮะ เพราะนั้นต้องไม่เจ็บ มันไม่เจ็บมันจะไม่เจ็บได้นะครับมันจะต้องวัสดุนะมันจะไม่เจ็บได้มันจะต้องวัสดุวัสดุจะต้องนุ่มหนังเนี่ยจะต้องหนังเนี่ยปกติหนังเนี่ยถ้ามันแข็งมันจะเจ็บ ถ้ามันแข็งมันจะเจ็บเพราะฉะนั้นหนังเนี่ย จะต้อง research อย่างดีว่ามัน1ทนทาน2นุ่มนิ่มพอ3ไม่เจ็บนะมันจะเพราะนั้นหนังเนี่ยมันจะต้องนิ่มคือไม่ใช่แข็งโป๊กเลยนะ เราจะเห็นว่ารองเท้าคัชชูเนี่ยหนังมันจะออกไปโทนแข็งเลยหนังวัวหนังอะไรก็แล้วแต่มันจะแข็งแต่ว่ารองเท้าถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยหนังจะต้องค่อนข้างยืดหยุ่นและนิ่ม นะฮะเป็นหนังที่เขา research แล้วก็วิจัยออกมาเป็นสูตรเฉพาะของเขาอันนี้หนังนี่เป็นหนังนะรุ่น B7 นี่เป็นหนังหรือ B7 เนี่ยเป็นหนังเพราะฉะนั้นมันจะต้องนิ่มนะมันจะต้องนิ่มถ้าไม่นิ่มเจ็บเจ็บเราไม่เอาครับเราไม่ไปทนหรอกใครจะไปยอมให้ ทนเจ็บจนกระทั่งรองเท้ามันนั้นนะไม่เอาไม่เอาไม่คือเจ็บนี่เลิกคุยถ้าเจ็บเลิกคุยไม่เอานะ สำหรับอาจารย์นันนะคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับอาจารย์นันคือเจ็บคือเลิกคุยไม่เอาไม่สนนะมึงจะคู่เท่าไหร่ก็ช่างแม่งไม่สนใจขอโทษทีที่พูดไม่สุภาพนะคู่เท่าไหร่ก็ไม่เอานะถ้ามันเจ็บนะเพราะฉะนั้นต้องไม่เจ็บในหนังก็จะต้องยืดหยุ่นอันที่สองก็คือถ้าไม่เจ็บแล้วต้องบุดีแล้วการบุมาดู บุเนี่ย ปกติรองเท้าเนี่ยมันบุส้นอยู่แล้วบุตรงส้นนี่มันบุอยู่แล้ว แต่รองเท้าที่ดีนะจะต้องบุทั้งสี่มุม บุส้น บุข้างสองข้างแล้วก็บุตรง ข้างในอีกข้างบนเนี่ยต้องบุ เพราะอะไรครับ บุข้างเนี่ยเพราะว่าคนเนี่ย เท้าคนมันไม่ได้ตรงอย่างนี้ทุกคนนะบางคนเท้าล้มมาข้างในบางคนเท้าล้มไปข้างนอกเนี้ยล้มข้างในเนี่ยหมอบอกว่าอันตรายที่สุดเพราะว่ามันกระเทือนถึงกระดูก แต่ล้มข้างนอกไม่เป็นไรเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่แต่ล้มข้างในเนี่ย มันยิงตรงขึ้นไปถึงกระดูกนะกระดูกมีปัญหาเพราะฉะนั้น อันนี้มันจะบุป้องกันเท้าล้มได้นะครับป้องกันเท้าล้มได้นะครับป้องกันเท้าล้มได้นะครับเท้าล้มสองข้างพอสมควรแต่ไม่ใช่ว่าป้องกันเท้าล้มโดยเฉพาะรองเท้าที่ป้องกันเท้าล้มโดยเฉพาะนี่แพงมาก แพงมากนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าส่วนใหญ่นักวิ่งเขาจะเจาะจงซื้อเลยรองเท้าป้องกันเท้าล้ม แต่นี้มันบุก็ป้องกันได้ ป้องกันได้ดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ไม่ได้ถึงว่ามาตรฐานการป้องกันเหมือนรองเท้าแบบรองเท้าวิ่งนะไม่ใช่นะ แล้วบุถึงข้างใน แล้วพี่น้องมาดูว่า serial พอเราซื้อไปปุ๊บเราจะได้ serial แบบนี้ รองเท้าที่ส่งนอกหรือว่ารองเท้าขึ้นห้างจะต้องมีเพจ serial แบบนี้ จะต้องมีเพจ serial นะฮะ โกโลโกโสไม่มีนะโกโลโกโสราคาแบบโกโลโกโสจริง ๆ แล้วราคาแค่นี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นรองเท้ามาตรฐานนี้นะ แต่นี่มันลดเฉยๆนะ ราคาจริงเนี่ยมัน 498 บาทนะ ถ้าท่านไปซื้อที่ห้างตอนนี้ B7 จะต้อง 498 บาท เป๊ะที่ห้างสลึงหนึ่งเขาก็ไม่ลดให้เราอยู่แล้วนะ เพราะนั้นมันต้องมีเพจแบบนี้ มีเพจเนี่ยเราดูอะไรได้บ้าง เพจเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐาน US นะ USA มาตรฐาน UK นะ มาตรฐานยุโรปนะมาตรฐาน UK มาตรฐานยุโรปอันนี้มันตัวหนังสือมันกลับข้างนะครับ แต่ว่าถ้ามันตรงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะนี่ครับเป็นเพจ UK แบบนี้ แล้วมันจะมีความยาว ความยาวก็คือ 27.5 ถ้าเบอร์ 43 ตรงความยาวนี่สำคัญนะ ตรงความยาวนี่สำคัญ เพราะอะไร เพราะถ้าเราใส่รองเท้า เท้าเราใส่ความยาวเท่ากับรองเท้า เราจะเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ ลดลงมา 1 นิ้วลดลงมา 1 เซน มันยาว 27.5 เท้าเราจะต้องยาว 26.5 คือต้องเผื่อไว้ 1 เซนตรงนี้ ต้องเผื่อไว้ตรงนี้ 1 เซน ทำไมต้องเผื่อ ก็เพราะว่าเผื่อให้มันยืดหยุ่น เผื่อให้อากาศ เผื่อให้มันเซ็ตตัว เผื่อให้อะไรเนี่ย ถ้ารองเท้า ถ้าเท้าเราชนตรงนี้เมื่อไหร่นะเจ็บ ไม่เอา ไม่คุยเลิกคุยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรองเท้า มันจะไม่เจ็บ มันต้องประกอบด้วยหนึ่ง หนังมัน ยืดหยุ่นนุ่มสองบุดี สามเท้าเราเนี่ย ขนาดเท้ามันได้มาตรฐานก็คือมันไม่ยาวไปชนนี่ อันนี้คือหลักการไม่เจ็บข้อที่สอง คือถ้าเจ็บก็เลิกคุยไม่เอากันไม่สนใจไม่สนใจคือเจ็บแล้วมันคู่เท่าไหร่ก็ไม่เอา คู่เท่าไหร่ก็ไม่เอาไม่ทนเจ็บหรอกครับ สมัยนี้ สมัยก่อนเราเป็นนักเรียนเนี่ย อย่างอาจารย์นันเนี่ยบ้านยากจนใช่ไหม ซื้อมาขนาดไม่พอดีก็ทนใส่ ซื้อมาขนาดเล็กกว่าเจ็บก็ทนใส่เพราะอะไรครับเพราะว่าพ่อแม่ยากจนเราต้องสงสารพ่อแม่ คือไม่มีการให้ซื้อมาแบบซื้อทิ้งซื้อขว้างไม่ได้ซื้อมาตรงไม่ตรงก็ต้องใส่ ตรงไม่ตรงก็ต้องใส่อันนั้นสมัยก่อนแต่สมัยนี้ไม่ใช่ เราซื้อเราต้องได้พอดี แล้วก็ได้คุณสมบัติครบ7ข้อ นะข้อแรกคือไม่ลื่นอธิบายไปแล้ว ใครเข้ามาไม่ทันก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันในไลฟ์ใหม่นะฮะจะไลฟ์แค่1ชั่วโมงนะใครสนใจก็กดสั่งซื้อใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสครับสบายๆกับอาจารย์นันนะ อยากได้สั่งซื้อไม่อยากได้ผ่านครับไม่ต้องไปซีเรียสเข้ามาความรู้เฉยๆก็ได้นะฮะไม่ต้องซีเรียสครับคบกันสบายๆอยู่กันสบายๆมีความสุขทุกฝ่ายครับมีความสุขทุกฝ่าย ไม่นั้นก็ ข้อแรกต้องไม่เจ็บข้อ2ข้อแรกต้องไม่ลื่นข้อ2ไม่เจ็บอธิบายไปแล้วข้อที่3ไม่เหม็น ไม่เหม็นนะ รองเท้าจะเหม็นหรือไม่เหม็นฟังนะมันเกิดจากอะไรรองเท้าจะเหม็นหรือไม่เหม็นมันเหม็นเกิดจากมันอุ้มน้ำมันอมน้ำ แต่รองเท้า มันอุ้มน้ำมันอมน้ำแล้วมันไม่มีที่ระบายอากาศ การแก้ปัญหาเหม็นก็คือว่าอย่าให้น้ำมันซึมเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหนังแบบนี้น้ำมันเข้าไม่ได้ น้ำมันเข้าไม่ได้นะครับข้อแรกมันก็จะเข้าได้บ้างนิดหน่อยนะพอเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะต้องมี ที่ระบายอากาศนี่8รูเห็นไหมดูใกล้ๆนี่ มันจะมีรูเล็กๆ8รูตรงนี้เป็นที่ระบายอากาศ เพราะฉะนั้นรองเท้าเนี้ย จึงไม่เหม็นมากไม่ใช่ไม่เหม็นซะเลยมันต้องมีเหม็นบ้างแหละถ้าไม่ซักไม่อะไรไม่ตากแดดเลยแต่ว่ามันไม่เหม็นสมะมันไม่เหม็นแบบชนิดที่ว่าแบบเอาเป็นเอาตาย ถ้าเราดูแลดีๆมันก็จะไม่เหม็นมันใส่ได้มันมีที่ระบายอากาศนะครับมันมีที่ระบายอากาศแล้วมันไม่อุ้มน้ำมันไม่ซับน้ำเพราะฉะนั้นข้อที่3คือไม่เหม็น ข้อที่4คืออะไร ข้อที่4คุณสมบัติข้อที่4ต้องมี7ข้อนะถ้าไม่ครบ7ข้อไม่ต้องซื้อ ข้อที่4ก็คือจะต้องทันสมัย ไม่ใช่ใส่รองเท้าแบบเฉยๆบรมมาเฉยเหมือนสมัยเราเป็นเด็กนะ หัวโตแล้วก็ใส่คับแล้วก็ใส่เจ็บแล้วก็ใส่เพราะว่าอะไรตอนเป็นเด็กเราเลือกไม่ได้เนี่ยเราเป็นนักเรียนอ่ะเราเลือกไม่ได้หัวโตเราก็ใส่คับเราก็ใส่เจ็บเราก็ใส่ แตกเราก็ใส่ปีเราก็ใส่ใช่ไหมสมัยเราเป็นนักเรียนอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่วันตอนนี้เราเลือกได้แล้วเราเลือกได้นะเราก็ต้องใส่แบบเท่ๆทันสมัยเพราะฉะนั้นรองเท้าหนึ่งชนิด บริษัทรองเท้าจะพยายามออกแบบให้มันเป็นรองเท้าอเนกประสงค์ทุกอย่างเหมือนอย่างเช่น B7 B7 มันเป็นรองเท้าผ้าใบเฉยๆนะผ้าใบแต่ว่ามันเป็นสไตล์เกาหลีอ่ะดูซิว่ามันเท่ขนาดไหน ดูซิ ดูแค่โลโก้ นะโลโก้เป็นไง โลโก้ แค่สกรีนแค่เอาสีมาป้ายแค่อะไรก็ได้แล้วแต่ไม่ใช่นี่เป็นปักครับเป็นผ้าปัก ผ้าปักอย่างดี แสดงถึงความประณีตความประณีตความสวยงามเห็นไหมครับความเท่ความประณีตความสวยงามโลโก้ปักเห็นไหม โลโก้ปักเห็นไหมโลโก้เป็นผ้าปักนะเป็นผ้าปักมันก็จะสวยงามเห็นไหม แล้วก็การบุการรายการออกแบบอะไรดีไซน์มันจะรองรับเท้าหมดเห็นไหมครับมันจะรองรับเท้าหมด นะแล้วดีไซน์เนี่ยออกเป็นสไตล์แบบเกาหลีเกาหลี คือทันสมัยใส่ได้ใส่แล้วไม่อายใครอ่ะใส่รองเท้าแตะไปงานใส่รองเท้าแตะไปเที่ยวเนี่ยไม่อายใครสมัยก่อนเราใส่รองเท้าไปเที่ยวไปงานเนี่ยโอ้ยอายเพราะว่าหาว่าเราใส่รองเท้านักเรียนไม่มีเงินซื้อรองเท้าอื่นทุกวันนี้ไม่จำเป็นอ่ะ รองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยมันต้องอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์นะ มันต้องอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นต้องเท่ทันสมัยนะเป็นสไตล์ออกเกาหลีนะคู่นี้นะข้อต่อไปก็คือข้อที่5ใส่ได้หลายโอกาส ใส่ได้หลายโอกาสแปลว่าอะไร ทำงาน ใส่ทำงาน ใส่ออกกำลังกาย ใส่เที่ยวใส่เล่น เห็นไหมครับใส่ปาร์ตี้เล็กๆใส่อยู่บ้านเห็นไหมครับใส่ทำงานงานที่เป็นโรงงานงานที่ต้องลุยงานที่อะไรเนี่ยเหมาะมากรองเท้าเนี่ย ใส่ ไปเที่ยวน้ำตกเห็นไหมครับมันก็จะมีลักษณะโขดหินที่มันลื่น เราไปเหยียบปุ๊บถ้ารองเท้าลื่น จบข่าวเลยมันจะต้องไม่ลื่นเพราะฉะนั้นไปเที่ยว ภูเขาเที่ยวชายทะเลเที่ยวชายหาดได้ นะใส่ไป ปาร์ตี้ได้ ใส่อยู่บ้านก็ไม่ลื่นนะฮะเพราะฉะนั้นต้องใส่ได้หลายโอกาสหลายวาระโอกาสนะครับ ข้อที่6ก็คือ ใส่ได้กับชุดหลายๆชุด คือ ไม่ใช่ว่าใส่ได้จะต้องกางเกงกีฬาใส่วิ่งใส่เตะตะกร้ออย่างเดียวไม่ใช่อันนั้นคือไม่คุ้มค่านะครับอันนี้ใส่กับยีนก็ได้ใส่กับกางเกงยีนก็ได้ใส่กับชุดลำลองก็ได้นะใส่กับกีฬาก็ได้ใส่กับชุดกีฬาก็ได้ ใส่กับกางเกงขาสั้นอยู่บ้านก็ได้นะครับใส่กับงานที่มันดูเป็นทางการ หน่อยๆนะครับไม่ใช่ทางการเยอะถ้าทางการเยอะเขาต้องใส่คัตชูทางการหน่อยๆเนี่ยเราก็ใส่ได้เพราะฉะนั้นใส่ได้หลายวาระโอกาสในข้อที่6นะข้อที่7ราคาต้องโดนใจ ราคาต้องโดนใจวันนี้ราคาเต็มมัน498บาทคุณไปซื้อที่ห้างเนี่ย498บาทอยู่แล้วคุณไม่มีทางไปขอส่วนลดที่ห้างได้หรอก498บาท แต่วันนี้เมื่อวานนี้ ลด60% เนี่ยมัน299แต่วันนี้มันเหลือ293บาท แปลว่าลด60กว่าเปอร์เซ็นต์ ลด60กว่าเปอร์เซ็นต์มีที่ไหนได้รองเท้าเกรดส่งออกเกรดห้าง ก็มีที่นี่ไง293บาทถูกใจ อย่าได้ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวกดสั่งซื้อเลยที่ตะกร้ากดสั่งซื้อเลย ใครชอบสไตล์จานันใครชอบสไตล์การ present ใครชอบคอชอบใจอยากได้รองเท้า ที่มีคุณสมบัติครบทั้ง7ข้อ กดสั่งซื้อเลย นะฮะกดสั่งซื้อเลยที่ตะกร้ามี ทุกไซส์นะตั้งแต่36จนกระทั่งถึง45 36ถึง45มีทั้งหมด8สีเลือกเอานะครับ8สีนะฮะ สำหรับอาจารย์นันจัดมา4สีจัดมาดำจัดมาเขียวจัดมาขาวกริบนะครับจัดมาโอ้จัดมา4แล้วนะจัดมา4แล้วดังนั้นใครต้องการ ใครมีคำถามอะไรจัดมาได้เลยก็ครบ7ข้อนะครับเพราะว่าจะไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวนะชั่วโมงเดียวนะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นใครสนใจก็สั่งซื้อไม่สนใจก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับเข้ามาก็ขอบคุณแล้วนะมาฟังเอาความรู้ นะครับหลักการเลือกรองเท้า7ประการเคล็ดลับ7ข้อในการเลือกรองเท้าแค่นี้ก็น่าจะได้ความรู้นะครับ แล้วพี่น้องก็เลือกซื้อได้ตามสบายนะฮะแล้วก็มีตะกร้าอื่นๆอีกเยอะแยะเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้เลยเลือกช้อปปิ้งได้เลยครับถูกใจก็ช็อปไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรผ่านนะ เอาง่ายๆสบายๆนะครับ มีคำถามเชิญเลยนะครับมีคำถามเชิญเลยหรือใครเคยใช้แล้ว Kito B7 หรือ B7 แล้วก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับคอมเมนต์มาในไลฟ์นี่แหละนะฮะ มีคำถามไหมครับ มีคำถามก็ถามได้นะครับถามได้นะครับ อาจจะไม่ใช่สไตล์การไลฟ์ขายแบบผู้อื่นนะครับก็ต้องว่ากันไปนะครับก็ต้องว่ากันไปนะฮะสไตล์ของเรามันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาแค่1 ชั่วโมงนะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะได้ไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับปัญหาใหญ่ก็คือมีความสุขที่ได้มาแบ่งปันความรู้ครับ <laughs> มาแบ่งปันความรู้ใช้ดีแล้วบอกต่อนะใช้ดีแล้วบอกต่อคอนเซปต์นะฮะคือใช้ดีแล้วบอกต่อ แบ่งปันความรู้แบ่งปัน เทคนิคต่างๆที่เราได้ศึกษานะศึกษามานะครับก่อนซื้อก่อนอะไรเราก็มาแบ่งปันกัน เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ นำไปใช้ไม่เป็นประโยชน์ก็ผ่านครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ เอาละครับอีก5 นาทีให้เวลาอีก5 นาทีพอนะฮะใครอยากได้สนใจก็สั่งนะครับ หรือมีคำถามก็เรียนเชิญนะฮะอีก5 นาทีพอนะครับอีก5 นาทีนะ อีก5 นาทีเราจะลงไลฟ์ที่ 3:45พอนะฮะ 3:45 3:45ตอนนี้ 3:40นะ 3:40 3:45พอจบนะฮะเอาแค่นี้นะ เอาแค่นี้นะครับใครสนใจอยากจะได้รองเท้า หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับรองเท้า นะฮะเรียนเชิญนะอีก5 นาทีนะครับ นะ อร่อยกาแฟอร่อย นะ มีคำถามไหมครับมีคำถามไหม ไม่มีก็แค่นี้ก็ได้ครับไม่ต้องรอ5 นาทีนะครับเอาแค่นี้เนาะไม่มีก็แค่นี้นะครับแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่กดหัวใจนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดสั่งซื้อนะครับ ขอให้โชคดีครับสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับ